สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ สิพาชม สวนฝรั่งใส้แดงไต้หวัน นะครับฝรั่งหงเป่าสือ นะครับหลังจากที่ล่าสุดได้โพสต์คลิป นะครับที่ว่าพายุลงแล้วก็ เลยฉีดยา ฆ่าแมลง ครับ ก็จะเป็นพวกตระกูลพวกปีกแข็งเนาะ ก็สิมี ผมใส่เซเว่นแปดหาครับเคมี นะครับ ถ้าเป็น พวก เพลียพวกยังผมจะใส่ อาวาแมกตินเลยครับมีสองตัวเลยครับหลักๆแต่ว่า สารบกต่างๆที่บำรุงใบบำรุงอย่างส่วนอะไรที่ใส่น้ำหมักปลา ที่หมักเองครับหมักเองแล้วก็น้ำส้มควันไม้ แต่ว่าน้ำส้มควันไม้นี่จะสีดูหน่อยนึง นะครับ สามมือสี่ทีหนึ่งแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ ฝนตกดูแห้งครับ แล้วก็ หลังจากฉีดไปแค่นั้นแหละครับฝนตกเลย ฝนตกก็เลย คือปัญหาของเจ้าสวนครับช่วงนี้พอฉีดปุ๊บฝนตก ก็ชำระล้าง สารเคมีที่เราฉีดลงไป คือบ่อยากใส่หรอกครับสารเคมีแต่ว่าเมื่อเมื่อมันลงหนักอีหลีก็จำเป็นจะต้องใส่เพราะว่า สังเกตว่า บางต้นนี่ ใบนี่เป็นรูเลย ยกตัวยกตัวอย่างครับตัวนี้ นี่ครับแตกยอดลงมากำลังแตกยอดลงมาครับ แตกกิ่งออกหลังจาก ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปแล้วสิบห้าสิบห้าสิบห้าแล้วก็ ใส่ ขี้งัว นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นผลจากแมงลงครับ แมงค่อมทองแล้วก็ แมง อหย่างดอกคล้ายๆ อ่าไม่กี่เต่าหน่อยนี่ เดี๋ยวผมจะมีรูปไปเบิ่งครับถ้าถ้าเห็นนะ นี่ครับตัวนี้ ถือว่าอาการหนักก็ว่าเป็นหยังครับแล้วเราเราเด็ดออกได้ มันก็บ่บ่บ่เป็นโรคอิหยังเพียงแค่ว่าใบ แหว่งใบหยังซื่อมันก็สิใบบ่งามนี่ครับนี่ครับไม่ล่ะ โผลเขาจะทิ่มตัวลงเลยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ค่อมทองครับ ยังก็แมลง สร้างยังเขาว่าผมก็บ่ฮู้กันแต่ว่า ว่าค่อมทองเนาะให้เขาเข้าใจหัวกันนี่ครับเป็นแมงพวกนี้ หลายแห่งครับตอนนี้หลายแห่งแล้วก็ในสวนเนี่ยมันมีต้น สูงๆนู่นอยู่ไกลนะเป็นต้นบักกอก มันมากินต้นบักกอกครับ ขี้มันโลลงมาหลายแห่งแล้วมันต้นไอ้โตมันก็โลลงมานำเวลาลมพัด ลงมาใส่บักซีดาพอดีก็เลย แห่งๆด้านหลังก็มีมีอยู่ส่วนหนึ่ง ที่มันกินใบนี่ครับส่วนหลายสิ เขาว่าอยากใส่นี่ก็ต้องขยันยางหน่อยหนึ่งกันเห็นโตมันก็บ่หักหัวเลย ขนาดหักเทียงก็บ่ตาย นี่ครับ อ่ะเฮาเฮาเดินชมครับมัน สิพาชมครับหลังจากปลูก ไป สวนแปลงแรกในห้าเดือนครับ ด้านหลังหกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือน ก็มี พ่อแม่พี่น้อง ว่าอัปเดต นะครับความเป็นไปให้เบิ่งแหน่วันนี้ก็เลยมาอัพ ให้เบิ่งอันนี้นี่ครับอีกตระกูลนึงครับ เป็นแมงปีกแข็งเนี่ยพอพอเฮายางมากก็จิลบไปอยู่ใต้ใบ หายนะครับนี่นี่ครับ อ๋อเป็นตระกูลเดียวกันนะน่าจะเป็นลูกมัน กับค่อมทองครับค่อมทอง แต่ลูกเขาอู้หลายแห่งครับช่วงนี้ นี่ครับ ครับพอดีไถเปิดร่องไว้พอดี สองฟังครับให้เวลาฝนมากให้มันน้ำ น้ำขังอยู่ ระวัง แถว ไปแบบนี้ครับตามภาพ มันก็อยู่ระหว่างปลายหากของของเขาพอดี เพราะว่าต้นไม้เวลากิ่งไปหอดใจในหากเขาจะรากเขาจะไปไปถึงตรงนั้น ไปถึง ถึงระหว่างทรงผมเขา นะครับ มีหลายคนครับหลังจากที่โพสต์ลงไป ในกลุ่มฝรั่งใส้แดงหรือฝรั่ง เพราะว่าผมเฮ็ดข้างแบบนี้ไว้เพื่อหยังคือข้างบักทั่วข้างว่าหยังเดี๋ยวสิมี ตัวอย่างให้เบิ่งครับว่าเฮ็ดไปเพื่ออิหยังเนาะเดี๋ยวจะชมด้านหลังถ้าติดตามไปเรื่อยเนาะ นี่ครับโอ้ สองตัวแล้วครับนี่กำลังกัดพอดี <laughs> นี่ครับมันหลายแห่งเลยครับ ก็จะเป็นจะต้องฉีดใหม่เพราะว่า เดี๋ยวรอเบิ่งมื้อแลงก่อนว่า ว่าสิเป็นจั่งใดครับวันนี้ก็วันที่ เจ็ดครับเจ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เต็มเลยครับตอนนี้นี่ผมนี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับเอาหัวบังเลยเพราะคนมาหัวบัง <laughs> เออ หลายแห่ง จะเป็นจะต้องเก็บครับผมเก็บออก นี่ครับโอ้หลายแห่งอีดี คือคันคัน ช่วงนี้ยังดีที่ครับบ่ทันได้เฮ็ดกิ่งบ่ทันได้ทาบฝั่งนี้บ่ทันได้ทาบเพราะว่า หาเดือนผมผมสิอ่าหกเดือนนี่คาดว่าสิทาบออก ทาบกิ่งออกนะครับเพราะว่าเช่นต้นนี้เนาะ ต้นนี้นี่ผมจัดทรงผม สิทาบระยะนี้ออกระวัง สูงระดับเอวเขาเนี่ยครับ ทาบออกพอตัดออกแล้วผมก็จะแต่งทรงผมมันดูสวยๆนี่ครับอีกสองตัวครับโอ้หลายแห่งครับบ่อยากเว้าเลย คันผู้ใด ซีเรียสเนี่ยก็สิเครียดหน่อยหนึ่งอยู่ แต่เห็ดกิ่งพันธุ์ เดี๋ยวบ่เป็นหยังเอาสร้างใหม่ได้เนาะใบ ใบมันสร้างได้ แต่ถ้าเป็นโรค โรคลำต้นนี่ก็นอนเจาะนอนอย่างนี้โอ้ยากเลยครับนี่งานใหญ่เลย นะครับจำเป็นจะต้องเดี๋ยวมันก็ต้นมันก็ตายเองแต่ว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับใบครับ สร้างได้ สร้างใบไม้ได้ถ้าเขา เป็นนักกระเด็ดออกครับ นะครับบ่เป็นว่าสิบ่มีโรคนะครับโรคหลายกันครับนี่นี่ หมดเกิดเอาเพลียขึ้นมา นี่ครับ แบบนี้ เดี๋ยวต้องฉีดยาหน่อยหนึ่งกับกับเป็นบ่หลายครับ ห้าสิบหกสิบต้นจะเป็นต้นหนึ่งบ่หลายถือว่า เอาอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ต้องขยันหน่อยนึงครับเพราะว่าขยันขยันเดินเช็คหน่อยนึง นี่ครับ โอ้นี่สี่โตเลย เป็นคูเป็นคูเลยครับ โอ้โหนี่เบิ่งว่ามันกัดใบ ใบแหว่งหน่อยนึงเขาก็เด็ดออกอะไรครับใบนี้ เดี๋ยวผมจัดการมัน โอ้มันทิ่มโตลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็จะเป็นพ่นลมแล้วครับปล่อยโตลงเลย เออ ฉลาดนะผมว่า แต่ว่าก็บ่เกินคนเลยก็ <laughs> จะเก่งไปใส่เลย จัดการมันเหมือนกัน นี่ศัตรูพืชของแท้เลย ศัตรูคือมันมากวนเรา นะครับก็ธรรมดาก็เป็นอาหารเขาเนาะเป็นฤดูกาลเขาว่าต้องเขา หลีกเลี่ยงบ่ได้ นี่ครับ มันมากินหยอดงามเขาเลย หลายแห้ง ไปเร็วๆเลยครับผม อันนี้เป็นโซนด้านหลังครับผมโซนด้านหลังอันนี้ร้อยร้อยก็ต้น เป็น ที่เฮ็ดคลิปแรกๆเลยครับ ที่ซื้อคลิปว่ายัง ปลูกไปบนไปนี่นะครับ เป็นโซนนี้ นะครับกำลังใหญ่เลย นี่แหละครับเป็นการขยายพันธุ์ชุดแรกเลย นะครับเพราะว่า ทุนหน่อยครับก็เลย เอาออกเพื่อที่ จะส่งภูมิไปในไปในตัว นี่ครับต้นนี้ แต่ว่ากิ่งไหนมีมีดอกผมก็จะเอาไว้ครับ อย่าว่าบ่ดกเด้อครับผมเป่าสือนี่ดกคือกันนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกิ่งนี่ครับ ดกครับผมเนี่ยถ้าถ้าไว้ดอกอีหลีเนี่ยมันต้องมีเทคนิคครับผม เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปต่อๆไปเนาะถ้าพี่น้องติดตาม นะครับส่วนกิ่งนี่ก็จะเอาไว้ทาบครับบังเอิญว่าทาบไปแล้วว่าน มันบ่แล้วก็เลย ก็เลยพักไว้ก่อนวันนี้ก็จะมาทาบต่อ ส่วนกิ่งไหนที่มีดอกผมว่าสิเอาไว้เบิ่งลองเบิ่ง นะครับมีเทคนิคว่าเอ๊ะมันเฮ็ดจั่งใด มีแต่คนบ่นว่ามันมันมันติดดอกยากมันมันบ่เป็นดอก มันต้องมีเทคนิคครับผม นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็น นะครับ นะครับ นี่ครับบางกิ่งมีดอกผมก็สิบ่ ให้เขาเป็นดอกไปก่อนเลย นะครับถุงยางก็จะเป็น เอ่อเวลานั้นมันต้องรดน้ำเนาะต้นตอ นะครับต้นตอนี่คือทาบกิ่ง นะผมทาบกิ่งตรงนี้นะครับกิ่ง นะครับเอาต้นตอฝรั่งขี้นกพื้นบ้านเฮามาทาบแล้วก็ คือ เวลาหน้าแล้งเนี่ยมันจะต้องรดน้ำ นะครับรดน้ำ แล้วก็มันบ่มี โดยประหยัดงบประมาณก็เลยเอาถุงยางมามัด เวลาฝนตกในน้ำก็สิขังน้ำมันสิมาห้อยอยู่จั่งซี้ครับ น้ำจะมาห้อยอยู่แบบนี้ เราก็เจาะเอาไม้หรือเอา มาเจาะประมาณปลายถุงไว้ให้มัน น้ำมันไหลออกเวลาฝนตกบ่ให้น้ำมันขังเต็มถุงครับ ถ้าน้ำมันขังเต็มถุงมัน มันสิเน่ารากมันสิเน่า เจาะปุ๊บให้มันน้ำมันปิ่มๆอยู่ปลายถุงสิเป็นการประหยัด บ่ต้องรดน้ำเพราะว่าเราต้องรดน้ำต้นตอในถุงนำมันสิแห้ง นะครับแล้วก็ห้อยไว้จั่งซี้เขาก็สิอยู่ได้ นะครับเป็นการบ่ต้องไปเดินสายรดยางสายยางรดให้มัน เสียเวลาครับ อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวสิ ผมจะมีเฮ็ดคลิปอีกอยู่ตัวนี้ ฝากพี่น้องติดตาม เด้อครับ เอากลับมาอยู่ตรงนี้นี่ครับเป็นเฉลยว่า คือเห็ดข้าง เอามาอยู่ค่ามาสามหลักแหง เสียนี่ครับเป็นที่แขวนนะครับมัด มัดตัวนี้แล้วก็แขวนเชือกเขาบ่ให้มัน โน้มกิ่งหักเขาก็ดึง รับน้ำหนักของถุงดำไว้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นฮงมี่ครับ เฟิร์นฮงมี่ อยู่สวนนี่จะมีพันธุ์หงเป่าสือหลักๆแล้วก็เฟิร์นฮงมี่แล้วก็พันธุ์แตงโมครับ ซิกัวปลา อ๋อนี่ครับแมงอีกแมงอีกประเภทหนึ่งที่ชนิดหนึ่งที่ ลงสวนผมนี่ครับ บ่ฮู้กันว่าชื่อแมงอิหยัง พวกเขาจะฉลาดแฮงครับ คนมาปุ๊บเขาจะบินออกเลย นะครับ อันนี้คือเฟิร์นหงมี่ครับผม นี่ครับต้นนี้ อันนี้หกเดือน นะครับก็เลยลองไว้ไว้ลูกมึง ด้านล่าง นะครับอันนี้กำลังห่ออันนี้ก็ ห่อไปแล้ว นะครับเป็นไงเราลองแกะเบิ่ง อ๋ออันนี้ นะครับกำลังถือว่าหน่วยงามหน่วยหน่วยโอเคเขาติดหน่วยดีครับ นี่ครับเฟิร์นหงมี่ อีกประมาณ บ่กี่อาทิตย์ก็จะได้เก็บ ลองชิมมึงว่ามัน สมคำล่ำลือวะ เฟิร์นหงมี่ครับอันนี้ อันนี้มันจะติดติดโลงง่ายครับ ติดโลงง่าย อันนี้จะเป็นพันธุ์แตงโมครับ แตงโม สีกัวปลาล่า นะครับแตงโมสีกัวปลาล่า อันนี้ว่าท่านทาบครับอันนี้ว่าจะทาบขยาย พันธุ์เองปลูกไม้เพิ่มในสวน พอจะปลูกด้านหลังโน่นครับด้านหลังโซนด้านหลังไถไว้แล้ว หลังสวนยางพาราตัวนี้ สิปลูกอยู่ประมาณสี่ห้าร้อยต้นครับตัดด้านหลัง นะครับ ส่วนในทอเนี่ยว่าสิลง แอปเปิลครับกำลังศึกษาอยู่ แอปเปิล เขาบอกว่าปลูกได้ในในไทยแล้ว ทอได้เลี้ยงไว้ริม ปลูกแอปเปิล นะครับ อันนี้ครับจะเป็นตัวอย่างที่นี่ครับ ถ้าเฮาบ่เจาะถุงพลาสติกนี่ นี่ครับเวลาฝนตกมันสิเข้ามาจังซี่มันสิเต็มถุงแบบนี้ นะครับเฮาก็ต้องมาเจาะ เจาะรูประมาณ มันปิมๆปลายถุงดำ นะครับอันนี้ผมผมดึงเลย ครับเล็บบ่มี ปึ๊บ นี่ครับเจาะ เวลาเขาขังไว้โดนแล้วรากเขาสิเน่า นะครับเจาะให้เขาอยู่พอน้ำมันก็สิออก ปิมๆประมาณปลายถุงดำมันก็สิ ได้กินน้ำเรื่อยๆนะครับบ่ต้องไปเสียเวลาเดินหด นะครับอันนี้จะทาบแล้วอันนี้ทาบแล้วประมาณได้ประมาณ ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับนี่ ยี่สิบกว่ามื้อ นะครับ นี่ครับพอทาบได้ยี่ ประมาณ เกือบสามสิบมื้อมันจะมี พอยี่สิบกว่ามื้อแล้วมันจะมีต้นตอก็จะแตกออกมานี่ เราก็เด็ดออกครับ เด็ดออก เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งมาเลี้ยงตัวนี้เขาจะบหลุดดูดตัวนี้ อันนี้ก็เริ่มเริ่มติดแล้วครับติดแน่แล้ว ได้สามสิบมือผมก็สิมาควันออก มาควันเดี๋ยวจะมีเทคนิค ครับเห็นมีมีใน YouTube เขาสอนหน่อยหลายอยู่ครับลองพี่น้องลองลองไปศึกษาเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามผมในคลิปก็ได้เดี๋ยวจะมาเห็นให้เบิ่ง นะครับ อ่า ต้นนี้ก็สูง ถ่วมหัวพอดี นะครับสูงไปหัวผมสูงร้อย เจ็ดสิบห้าเส้นตอนนี้มันสูงร้อยต้นนี้สูงประมาณร้อยแปดสิบครับ สูง นะครับ นี่ได้หลายต้นอยู่ต้นนี้ ต้นนี้ได้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบกิ่งครับนี่กิ่งละร้อยห้าสิบบาท พอกิ่งงามแห่งตัวนี้สูงประมาณเป็นเมตรเลยครับ สูงแห่ง นะครับ อันนี้เขาก็จะมี แตกออกเขาก็ต้องเด็ดออกครับ อันนี้จะเริ่มติดแน่แล้วครับนี่ ได้ประมาณเกือบสามสิบมือแล้วครับ แล้วครับพอเริ่มมีเนื้อเยื่อออกมาแล้ว ครับ พอหลังจากนั้นเขาก็จะมาควัน ควันต่อจากนี้ ที่เขาบอกให้เขาส่งเซลล์ ส่งอาหารมาเลี้ยงให้เขารับอาหารจาก ต้นต่อเลยโดยตรงประมาณสิบห้ามือครับ อ่านี่เขาพอตัดออกแล้วเขาจะมีแตกออกมาใหม่ อันนี้ก็จะสั่ง สั่งกิ่งใหม่สั่งทรงผมใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นการ ทาบกิ่งเพื่อขายพันธุ์เนาะ เพราะปีแรกผมว่าจะขายพันธุ์ นะครับขาย เห็ดกิ่งขาย ปีที่สองจังสีเอาเห็ดเห็ดลูกนะครับเห็ดหน่วย นะครับอันนี้ก็พี่น้องสนใจกิ่งพันธุ์กะ นะครับเดี๋ยวผมจะมี ลิงก์มีมีเพจอยู่เดี๋ยวสิ ไว้ใต้คลิปเนาะ เอาไว้ใต้คลิปพี่น้องเขาไปสั่งจองได้ หรือโทรมาก็ได้ครับ อันนี้พร้อมชุดนี้พร้อมขายประมาณ สิ้นเดือนมิถุนาครับชุดนี้ นะครับอันนี้กิ่งสวยครับผมสูง แล้วก็จะมีหลายไส้ครับใส่ ใส่กลางๆก็มีใส่สูงก็มีใส่งามก็มีตามราคา นะครับถ้าพี่น้องสนใจก็ กิ่งพันธุ์ก็ โทรมาได้หรือว่าทักไปที่เพจก็ได้ผมจะมีลิงก์ นะครับไว้ใต้คลิปนี้เนาะครับ อ่าอันนี้สวยครับสวยครับกิ่งนี้ยังงามเลย สูง นะครับ อ่า ฝากพี่น้องนะครับติดตามไว้นะครับสุดท้ายนี้ก็สิขอลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับ